แท็บ member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณศาสตร์ศินิภา คุณสายฟรี V8 และคุณนับแชท .jpg มากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับในคลิป Deck Profile กลับมากันอีกแล้วเนาะนะครับยังอยู่ในซีรีส์ของ Vanguard ชุด VBT 04 อยู่นะครับโอเคอ่ะเริ่มกันเลยแล้วกันก่อนอื่นก่อนจะไปเริ่มกันนะครับก็ต้องบอกก่อนอย่างทุกคลิปว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่ถูกการจัด deck คือการจัด deck ที่แอตโตถนัดนะครับแล้วก็แอตโตชอบในสไตล์นี้ก็เลยจัดประมาณนี้ใครอยากปรับเปลี่ยนไปไหนก็แล้วแต่นะครับสไตล์แต่ละคนกันไปโอเคเริ่มกันเลยครับวันนี้ Murakumo นะครับเรียกว่าเป็นอีก clan หนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะจริงๆในช่วงนี้อ่ะมาดู trigger กันอย่างไวๆครับเนื่องจากมันเป็น Accel มาดู trigger กันก่อนขออนุญาตซูมก่อนนะอ่ะโอเค trigger ครับก็ trigger ตัวเริ่มก็จะไม่มีอะไรมากแอตโตจะใส่เป็นคี8ไปเลยครับหลายๆคนอาจจะใส่เป็น front หรืออะไรก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆ deck นี้มันสามารถพลิกแพลงจะเป็นคีหรือจะเป็น front ก็ได้นะครับก็จะเป็นคี8ดอ4 Q4 ครับอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ทั่วไปนะครับแต่ว่าเราต้องขออนุญาตโชว์นิดนึงเพราะว่ามันเป็น Accel มันมีไอตัว front เพิ่มขึ้นมามันก็บางคนอาจจะไปใส่ front หรืออะไรอย่างนี้นะครับมาที่เกรด1ต่อมาครับเกรด1ต่อมาเนี่ยจะมีตัวที่เอาไว้เล่นกับพวกอเลสเตอร์นะครับทั้ง2ตัวนะครับผมตัวนี้มันมีความสามารถบอกว่า auto ในช่อง rear guard เมื่อ จบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้ boost unit นี้ boost ให้ Vanguard soul blast 1นะครับดูการ์ด5ใบจาก top deck นะครับแสดง ride หรือ left อเลสเตอร์นะครับนะ และนำขึ้นมือสลับกองการ์ดคุณอันนี้คือมันเอาไว้หา ride หรือ left อเลสเตอร์คือมันหาตัวเองได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าอันนี้ก็ช่วยให้มันแบบเล่นได้ง่ายขึ้นตัวต่อมาครับเทคคล้ายๆกันเลยแต่เจ้านี่ไว้หาชิรายุแทนครับเมื่อ unit นี้เมื่อ unit ของคุณโจมตีฮิต นะครับสามารถเมื่อ unit ของคุณตัวไหนก็ได้ของเราโจมตีฮิตเอามันเข้า soul หาชิรายุกิจากเอาชิรายุกิดับ drop zone เราหนึ่งใบขึ้นมือคือมันจะมีเดี๋ยวมันจะมีตัวโม่ชิรายุนะครับก็ใบนี้จะเอามาเล่นกับตัวช่วยในส่วนของตรงนั้นนั่นเองแล้วก็เกรดหนึ่งเราจะใส่น้อยหน่อยเราจะใส่แค่นี้นะครับแล้วก็จะมีหนูนะครับเมื่อลงมา counter blast หนึ่งก็จะหยิบตัวมันนะครับจากในกองออกมานะครับหนึ่งใบลงช่อง rear guard แต่จะลดพลังไป 4,000 นะครับเหลือ 4,000 แค่นั้นเองอันนี้ก็11ใบ นะโอเคมาที่เกรด2ครับ เกรด2จริงๆหลายๆคนจะใส่ตัวตีก็ได้แต่เรารู้สึกว่าขอใส่เป็นตัวนี้แล้วกันมันจะทำให้แบบแนวรับเราค่อนข้างดีขึ้นนะครับตัวเล่นกับชิรายุครับมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อโจมตีฮิตดูการ์ด7ใบบนสุดจากกองการ์ดถ้าเราเจอชิรายุเนี่ยไม่เกิน2นำการ์ดที่ติดชื่อชิรายุเนี่ยถ้าเราเจอ2ใบก็คือหยิบ2ใบนั่นแหละขึ้นมือมาเอาใบหนึ่งขึ้นมือครับแล้วก็ใบหนึ่งเนี่ยส่งลง drop zone สำหรับกองการ์ดคุณถ้าคุณไม่แสดงนะครับจะได้ทำการ soul charge 1ก็คือถ้าไม่เจออะไรก็จะได้ soul เพิ่มแค่นั้นเอง นะแต่ถ้าเจอปุ๊บก็เอาขึ้นมือไปก่อนแล้วค่อยลง drop ถ้าเจอ2ใบก็คือเอาลง drop ไปด้วยแล้วก็เอาใบเกรด1มาเก็บก็ได้ แล้วก็ยังมีอเลสเตอร์ครับซ้ายกับขวาซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะไม่อยากให้มันจะยาวจนเกินไปสำหรับ combo เก่าๆนะครับเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ปลายคลิปแล้วก็ไป ดูกันในตัวลิงก์นั้นแล้วกันนะครับแต่หลักๆเนี่ยอเลสเตอร์ก็ใส่แค่นี้ทั้งหมด12ใบครับก็จะเห็นว่าไม่เยอะนะแล้วก็ไม่น้อยนะครับ deck นี้ส่วนใหญ่จะค่อนข้างหนักไปทางเกรด3เกรด3จะใส่เยอะนะครับอันนี้มันจะ10 12แล้วก็11ก็23 10เป็น33พอดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายกับเกรด3ครับเกรด3ก็จะมีตัวใหม่นะครับ4อันนี้ตัวนี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายเลยแล้วมาเล่นกับอเลสเตอร์แล้วก็ตัวของ ตัว VR ของมันนะครับชิรายุกิใช่ไหมไม่ใช่ดินี่ VR นี่ตัวชิรายุกิชิรายุกิเนี่ยเป็นตัวที่มีขารับค่อนข้างดีและช่วยมูราในการเล่นได้ค่อนข้างดีคือมูราเก่ามันจะมีปัญหาว่าถ้าเราไม่สามารถใช้ ซันบาคุ ปิดต้นเกมได้มือมันจะไม่ค่อยมีการ์ดแล้วมันจะตายแทนแต่ว่า มูราใหม่มันค่อนข้างจะง่ายในตรงนี้นะครับแล้วเราก็ยังใส่ซันบาคุ2ใบนะครับซึ่ง มันมีความจำเป็นไหมมีแต่มันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นหลักๆเราจะต้องเดินเกมคือต้องบอกว่ามูรายุคที่แล้วอะครับในช่วงที่มันซันบาคุมันออกอะมันจะเดินเกมด้วยซันบาคุอย่างเดียวแล้วมันไม่ได้สนใจอะไรเลยแต่ในชุดนี้มันยังเดินเกมด้วยเจ้านี้ได้นะครับแล้วก็ซันบาคุใส่มาเป็นตัวเสริมแทนกันเฉยๆเนาะโอเคแล้วก็สุดท้ายครับ Imaginary Gift เราก็ยังพูดไปอย่างทุกคลิปนะครับว่าอย่างน้อยๆ8ใบครับใส่ไปก่อนเลยถึง Gift 2ก็ใกล้ออกแล้วก็ตามนะครับใน Excel ก็ใส่ไปก่อนโอเคมาครับมาพูดถึงในส่วนของวิธีการเล่นกัน นะครับแล้วก็คอมโบอะไรต่างๆในที่เราใส่เสริมเข้ามาบ้าง อ่ะชุดนี้ครับ ride ลงมาเหมือนเดิม คือจริงๆเกรดหนึ่งมันไม่ได้มีอะไรเราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับตัวที่ คิดว่าเอามา ride ก่อนง่ายๆสุดในเกมนี้ก็คือหนูครับแต่ถ้าไม่ใช่หนูก็บนมือเนี่ยถ้ามันมี3แบบให้เลือกเนี่ยหนูอาจจะเป็นตัวเลือกแรกในการ ride ตัวที่2อาจจะเป็นตัวนี้นะครับในการที่เอามา ride ช่วงต้นเกมเพราะมันยังไม่มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นแล้วก็ ในช่วงเกรด2เนี่ย ถ้าเอาลงจริงเนี่ยในบรรดาตัวทั้งหมด ไม่แนะนำให้เอา ride กับเลฟอเลเตอร์ลงมา ride เท่าไหร่แต่ถ้าเอาตัวนี้มา ride ก็ ride ได้เลยครับในช่วงต้นเกมถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ ride กับเลฟตัวเดินเกมในด้านโจมตีคือ ride กับเลฟอเลสเตอร์แต่ว่าตัวเดินเกมในการป้องกันคือชิรายุต้นเกมเราต้องการการโจมตีเรายังไม่ต้องการการป้องกันเราก็เลยเดินเกมด้วยตัวโจมตีเราเลยเดินเกมด้วยตัวโจมตีก่อนนะครับ และทีเนี้ย ถ้าเรามีเจ้าเกรดหนึ่งนี่อาจจะมา boost ต่อตูดอย่างนี้ไปเลยก็ได้ครับซึ่งแน่นอนมันใช้ได้นะครับก็เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost นะครับ boost Vanguard ด้วย soul blast 1ดูการ์ด5ใบบนสุดถ้าเจออเลสเตอร์ก็ขึ้นมือคือไม่เจอก็เสีย soul ฟรีแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็ถ้าเราจะมีอันนี้ปุ๊บอีกใบหนึ่งเราก็สามารถ call ได้ call มันลงไปครับ ตัวขออภัยไม่โจมตีนะเมื่อ unit นี้โจมตีไม่ฮิตคือตัวเนี้ยมันมีอีกตัวหนึ่งที่เอาไปขอ dam ชาวบ้านเขาได้ครับอาจจะเอาตัวนี้ไปตีก่อน ตีปุ๊บนะครับเมื่อ unit นี้ โจมตีไม่ฮิตอ่ะถ้าเกิดโจมตีไม่ฮิตปุ๊บ ตีไป เปิดดูการ์ด7ใบ top deck ได้นะครับจริงๆถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยโจมตีไม่ hit มี text เขาก็จะปล่อยฮิตนะครับมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งแหละนะครับแต่ถ้าไม่ฮิตปุ๊บก็เปิดมาครับถ้าเปิดมา7ใบปุ๊บเจอชิรายุกิ2ใบก็เอาใบหนึ่งเข้าขึ้นมือแล้วใบหนึ่งโยนทิ้งไปแค่นั้นเองแต่ถ้าเจอใบเดียวก็เอาใบนั้นขึ้นมือไปนะครับแล้วก็เอาเจ้านี่ตีครับ นะฮะบอกก่อนไอเนี้ยถ้ามันเกิดไม่เจอเลยถ้าไม่ได้แสดงเลยมันจะได้ soul charge แทนนะครับแล้วก็เจ้านี่ตีนะครับพอตีปุ๊บ เมื่อ boost ไปนะครับเมื่อจบที่ boost ปุ๊บมันต้องคิดไหมไม่ต้องนะครับ soul blast 1ครับแล้วก็เปิดการ์ด5แล้วก็ได้ Aleister Left หรือ Aleister ถ้าเจอ Aleister Left หรือ Aleister Right ก็ให้เลือกมาตัวหนึ่งก็ soul blast จากตรงนี้ไปได้เลยไม่ได้มีอะไรมากตรงนี้นะครับแล้วก็ เท่านี้แหละนะครับ ทีนี้พอขึ้นนะครับในช่วงเกรด3มันก็จะเป็นช่วงเดินเกมเล่นได้ละแต่ต้องบอกก่อนว่าถึงจะเดินเกมเล่นได้มันก็ต้องยังพึ่งหวังคงหวังพึ่งการ ride ถึง2ครั้งนะครับในตอน1เกมนะ โอเค มา คือเจ้าตัวนี้ครับมันจะมีความสามารถก็คือ ถ้ามันมี Aleister left left ซ้ายนะครับตัวซ้ายอยู่นะครับ unit ในแถวหน้าของคุณ unit จะบวก 5,000 แล้วถ้ามี ride อยู่ในแถวหน้าของคุณ unit จะบวก1 cri ต้นเกมอ่ะมันจะทำได้แค่นี้เฉยๆแหละแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าใน soul เรามีมังกรประลองยุทธนะครับในชื่อคู่แข่งจะไม่สามารถ call sentinel ลงมาได้ก็เอาง่ายๆครับ ride แรกปุ๊บ ride มันไปเลยก็ได้คือ ride แรกอ่ะมันเลือกได้2ตัวครับถ้าไม่ใช่มันก็ซันบาคุแต่ว่าถ้าจะบอกว่าจะเล่นในต้นเกมจะเล่นกวนส้นตีนเล่นซันบาคุไปก่อนก็ได้คือทำไมถามว่าถึงเลือกตัวของซันบาคุถ้าเรามี dam เหลือเฟือเราก็จะไปใช้ท่าในช่วงแรกของมันก็คือ Active ในช่อง rear guard counter blast 1 soul blast 1ค้นหาการ์ดที่ติดชื่ออเลสเตอร์1ใบลงช่อง rear guard นะครับแล้วก็ สลับกองการ์ดคุณและ unit นั้นจะบวก 5,000 แล้วถ้าบนช่อง rear guard ของคุณมี ride และ left อยู่นะครับคู่แข่งจะไม่สามารถ ride เกรด3หรือสูงกว่านะครับบนเกรด3ได้คืออันนี้เราอาจจะต้องเริ่มหลังนิดนึงคือถ้าเราเริ่มหลัง เทคมันจะใช้ได้นะครับอยู่ไหนวะโอเคอาจจะมีอย่างนี้อ่ะลืมไป ride ปุ๊บมันจะได้ gift gift อยู่นี่อาจจะลงมานะครับอันนี้ตัว left นะครับ พอเราได้ตัวนี้ลงมาเสร็จปุ๊บ เราก็ อาจจะลง ride ไปอีกตัวหนึ่งอาจจะถอยตัวนี้ลงมาก็ได้ลง ride อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะก็ทำให้ใช้เทคปุ๊บแล้วก็ลงมาที่ ride อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ เทคมันก็จะทำห้ามฝั่งตรงข้ามเนี่ย ride เกรด3ทับเกรด3นะครับเซ3สูงกว่า ride ทับไม่ได้ก็จบแค่นั้นเองง่ายๆเลย ชุดนี้และทีเนี้ยมันก็โจมตีปกติอันนี้คือในช่วงต้นเกมแต่ว่าวิธีการที่จะเอา ride ซันบาคุจะแนะนำว่า ให้เราเริ่มหลังให้ฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด3ก่อนอันนี้ถึงจะใช้คุ้มไม่งั้นเราจะใช้ไม่คุ้มนะครับแล้วก็ จริงๆ ถ้ามันทำอะไรไม่ได้เลย dam เราไม่ถึงอะ ก็ไม่ต้องฝืนที่จะเล่นมันก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้ครับมันค่อนข้างกิน dam เยอะนะครับนะมัน deck มันจะมีตัวซันบาคุกับไอ้พวกนี้แหละที่เอามากิน dam แล้วก็ถ้าจริงๆถ้า combo ถึงขนาดนั้นได้ ก็ทำ combo ห้ามลุกของมันไปด้วยก็ได้ครับ เอาอาร์เตอร์ตัว ride เองก็ยังมี combo เดิมของมันก็คือตัวเขาสองห้ามลุกนะครับ ก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรมาก ทีเนี้ยพอถ้าสมมุติว่าเราแบบเปิดฉากโจมตีถึงขั้นว่า เราเริ่มทีหลังและเราจับฝั่งตรงข้ามห้าม ride ห้ามลุก ฝั่งตรงข้ามจะถูกแช่ไปเลยถูกไหม มันจะเหลือแต่ rear ตี rear การ rear ตี rear ปุ๊บพวกนี้อาจจะตายได้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องปกติ นะแต่พยายามจริงๆมันแนะนำว่าพยายามให้รักษา rear guard ไว้ครับทางซ้ายทางขวาถือฝั่งตรงข้ามไหนๆ van เขาก็ลุกไม่ได้อยู่แล้วอะมันก็ถือว่าเราได้เปรียบแล้ว และใน turn ต่อไปเราก็จะมาทำการ ride ตัวนี้ นะครับ พอ ride ปุ๊บมันก็จะได้ช่องเพิ่มขออนุญาตนะสนามมันจะค่อนข้างแคบลงมานิดนึงเลย นะครับอ่ะ ปุ๊บโตพยายามเลื่อนจอ ให้เห็นทั้งทุกตัว นะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้ครับ พอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ที่เหลือก็อาจจะ call ตัวที่เอาไว้เล่นลงไปในพวกช่องของมัน อย่างตัวของไอ้นี่เองก็ยังใช้ได้ก็อาจจะ call ไปก็ได้ หลักๆ มันก็ถามว่าตัวที่ call มันมีอะไรมากไหมก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ มันก็คือตัวซ้ายกับตัวขวา call ลงไป หรือว่าจะเป็นเกรด3ตัวมันเองก็ตามนะครับ ที่เหลืออยู่บนมือ ถ้าเราไม่คิดจะ ride ต่อก็ call ลงไปในการช่วยโจมตีได้เป็นประมาณนี้อ่ะเสร็จปุ๊บ ก็โจมตีเลยครับ ถ้ามันมีมังกร ไออะไรนะมันชื่อ มังกร คลั่งประลองยุทธอยู่ไอตัวซันมาคุก็คือมังกรคลั่งประลองยุทธเช่นกัน ฝั่งตรงข้ามห้าม PG แล้วครับ แล้วเราก็ลุมเข้าไปเรื่อยๆ แล้วฝั่งตรงข้ามขาดมือจาก turn ที่แล้วจากซันมาคุมาแล้วอ่ะในการเช็ค2ได้อ่ะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นอนเพราะมันถูกนอนไปถูกปะ มันจะถูก turn เนี้ยมันจะถูกคืนแบบหนักมากๆนะ เพราะว่ามันจะโดนอันนี้ก่อน 12 แล้วมันก็จะโดนเลนนี้อ่ะเลนนี้อาจจะแบบเปลี่ยนตัวได้อาจจะตายหรืออาจจะต่อเปลี่ยนตัวเป็นต่อ boost หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็โจมตีเข้าไปโจมตีโจมตีโจมตีเข้าไปนะครับเขามันจะค่อนข้างหนักเพราะตัว van เองก็ยังได้บวกอีกต้อง 5,000 แล้วก็บวกอีก1ขีด้วย van มี2ขีห้าม sentinel ฝั่งข้ามเล่นยากนะ เพราะว่ามันนั่นอย่างที่บอกคือมันเยอะนะครับ แล้วมีซ้ายขวาที่อยู่ใน Accel อีก แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ ถ้าใครใส่ front เราใส่เป็นคีถ้าใครใส่ front อาจจะแบบเอา van วิ่งก่อนแล้วใส่ front ปุ๊บแล้วทำให้ตียากเช็คขึ้นมาเช็คยากขึ้นก็ได้อีกเช่นกันนะครับ อันนี้คือ part ใน part โจมตีทั้งหมดนะและทีนี้เรามาดูในส่วนของ part ป้องกันกันบ้างครับ part ป้องกันเนี่ยตัวชิรายุกิอ่ะมันจะพอหลังจากแบบเรา turn เนี้ยเราเล่นไปเสร็จปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยก็ตามครับ ถ้าสนามเราโดนไปหนักมากๆ คือจริงๆก็ต้องยอมรับนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนารุคามิ ที่เป็นสายพังบอร์ดก็จะออกมา พอนารุคามิสายพังบอร์ดออกมาปุ๊บ แถวหน้าก็คงจะไม่ค่อยเหลือให้เราได้ดูเยินโฉมกันหรอก คือตอนนี้ก็พังบอร์ดได้ดีอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวมันก็ออกพังบอร์ดมาเพิ่มอีกนะครับ ทีเนี้ย ตัวของชิรายุอะครับ มันจะมีเทคที่2ที่ดีๆ ก็คือ text ในช่อง van กับช่อง guardian นะครับ ซึ่งถ้ามันเข้าสู่ช่อง van อย่างเงี้ย ตัวมันเอาไปยืน van ได้ไหมได้ แต่ก็ถ้าจะยืนเป็นตัวยังแบบเล่นเล่นในส่วนของขากึ่งกึ่งรุกอยู่ ยังไม่ได้แบบสวิตช์มาขารับเต็มตัวเนี่ย ก็เล่นง่ายๆ แค่เอาชิรายุอะครับ ลงสนามเอาลงไปป้องกันสมมติเขาเดินนั้นลงไปป้องกันเสร็จปุ๊บ ก็ใช้เทคในของชิรายุเนี่ยนะครับ soul blast 1เลือก unit แถวหน้าฝั่งข้ามนะครับลบ5,000และถ้า unit นี้อยู่ในช่อง guardian ฝั่งตรงข้ามลบ10,000แทน ก็เหมือนเรามี shield เพิ่มขึ้นมา10,000นั่นแหละนะครับ แล้วก็เคยมีคำถามนะ ว่าถ้าสมมติไอ้นี่ลบหมื่นเนี่ย ฝั่งตรงข้ามอย่างสมมติฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด2อยู่โดนลบหมื่นพลังของฝั่งข้ามเท่าไหร่ก็คือติดลบ1,000นะครับ Vanguard จริงๆ ไม่เหมือน Vanguard Zero ตรงที่ว่าพลังเป็นมีการติดลบ Vanguard Zero พลังจะไม่ติดลบนะครับสำหรับตัว rear guard จะถือว่าตายไปเลย แต่ว่า Vanguard จริงๆอ่ะพลังเขายังติดลบได้อยู่แล้วก็ตัว rear ไม่ได้ตายนะครับนะหรือตัว van เองยังไงมันตายไม่ได้อยู่แล้ว มันก็จะติดลบลงไปเลยนะครับ แต่หลักๆก็คือติดลบครับติดลบ10,000นะก็ปึ๊บลงไปพลัง10,000เลย และทีเนี้ยถ้าหลังจาก turn นี้เหลืออะไรก็ตามครับที่เนี่ยเราก็อาจจะมีตัว search ตัวคุยกองอย่างตัวนี้อะไรหรือ ว่าไปนะครับ ก็พอชิรายุมันตกลงไปเนี่ย ใน turn หน้าเราก็ใช้ตัวพวกนี้ อาจจะมา boost หรืออะไรก็ได้ครับ มาคุยกองขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้า เราจะเปลี่ยนไปเล่นขารับเต็มตัวนะครับผมก็ อาจจะต้อง ride เป็นชิรายุไปเลย ถ้าเรามีบนมือหนึ่งใบ พอ ride เป็นชิรายุปุ๊บมันได้ gift ได้อะไรอยู่แล้วแหละ แล้วก็จะหยิบชิรายุหนึ่งใบจาก drop zone ขึ้นมือ คือถ้าจะใช้ชิรายุใบแรกอ่ะ ไม่แนะนำว่า เอาไป ride เลย แนะนำว่าให้เอาไปปากาดก่อนทำให้มันตกลงไปก่อน แล้วถ้าเราได้ใบใหม่ให้เอามา ride พอมา ride ปุ๊บนะครับ มันก็จะมีเทคในการดึงกลับขึ้นมาบนมือ นะครับผมดึงจากใน drop zone เราขึ้นมือหนึ่งใบก็ยังใช้ได้ อันนี้กรณีที่ เปลี่ยนมาเล่นขารับเต็มตัว คือต้องดูเป็น case by case ด้วยนะครับ ว่าแต่ละเคสเนี่ย ในการเล่นน่ะ <coughs> เราควรจะเปลี่ยนจากสายรุกเป็นสายรับเลยหรือยังถ้าบางคนเนี่ยเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสวิตช์ไปเร็วๆอ่ะมันก็อาจจะแบบจังหวะไม่ดีอ่ะมันก็ทำให้การโจมตีเราอ่ะลำบากขึ้นก็ได้นะครับโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะถ้าชอบก็กดไลค์ครับติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคลิปใหม่เรามาทุกวันครับ5 โมงเย็นนะครับ เจอพวกเราได้ทุกวันนะครับผมนะแล้วก็อยากสนับสนุนนะครับ ช่องของพวกเรานะครับผมนะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าทำคลิปของพวกเราสามารถสนับสนุนพวกเราได้ครับเพียงเดือน35 บาทนะครับสมัครเป็น TRAP member ได้ฝากแฟนเพจด้วยครับช่วงนี้อาโตะให้อาแปะอัพแฟนเพจให้อยู่นะครับแล้วก็จะมีมุกตลกอะไรของแล้วแต่อาแปะครับถ้ามันว่างมันก็จะอัพให้นะครับผมนะ VFT by TRAP Channel ครับวันนี้ไปแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ